เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย พบกับอาตมาพระมหาธีรนาถ อคธีโรใน ธรรมะจากภูผาที่วันบรรยากาศในฤดูเดือนเมษา แต่ว่าหนาวหนาว นะ สิบสามองศาเองนะญาติโยมทั้งหลาย เดือนเมษาปีนี้มีบรรยากาศ สิบสาม สิบสอง สิบสาม องศา ก็นับว่าหนาวเหมือนกัน อากาศหนาว อากาศเย็น ลมแรง กิ่งไม้หัก เรียกว่ามาพร้อมกันเลย บรรยากาศแบบ ที่เรียกว่า มาพร้อมกันทั้งลม ทั้งฝน ทั้งหนาว ทั้งใบไม้ร่วง กิ่งไม้หัก เฉอะแฉะไปหมดนะ แล้วก็มองไม่ค่อยเห็นอะไร มืดบนภูเขา แต่คิดว่าไม่ได้เป็นแต่ที่วัดป่าภูผาสูงหรอก คงเป็นไปทั่วๆ คงขมุกขมัวไปทั่วๆนะ นี่บรรยากาศ เป็นแบบนี้นะ เป็นบรรยากาศหนาวเย็น ญาติโยมทั้งหลายบรรยากาศหนาวๆมันต้องเข้ากันกับพุทธภาษิต ของพระพุทธเจ้า <coughs> เป็นพุทธศาสนสุภาษิต ที่พระองค์ทรงแสดงเอาไว้ ให้เราได้นิโยนิโสมนสิการใคร่ครวญตาม บาลีท่านว่าอติสีตัง อติอุณหัง อติสายะมิดังอาหุ อิติ วิสิทธกัมมันเต ขีนาอัจเจนติมานเว เป็นภาษาบาลี มคธีภาษา เข้ากับบรรยากาศ <laughs> เข้าบรรยากาศอากาศเย็น อากาศหนาว สิบสอง สิบสาม แล้วแต่พื้นที่ ที่วัดป่าภูผาสูงก็ประมาณนี้นะ ถ้าอยู่ในอาคาร นอกอาคาร <coughs> ก็หนาวต่างกัน อติสีตัง อติอุณหัง อติสายะ มิดังอาหุ อิติวิสิทธ กัมมันเต ขีนาอัจเจนติมานเว อันนี้ก็จำจำมา ท่านแปลว่า คน ผู้ยังเวลาให้ล่วงเลยไป โดยเปล่าประโยชน์ ด้วยอ้างว่าหนาวนักร้อนนักสายนัก อันนี้เรียกว่าบุคคลผู้ยังเวลาให้ล่วงเลยไปโดยอ้างว่าหนาวนักเนี่ย แล้วก็ไม่ทำอะไร อติสีตังอติอุณหังร้อนนักก็ไม่ทำอะไร อติสายะ สายแล้วก็ไม่ทำอะไร บุคคลประเภทนี้ อ้างว่าหนาวนักร้อนนัก แล้วยังเวลาให้ล่วงไปแล้วก็ไม่ทำการทำงาน ถ้าเป็นกรรมฐานก็เรียกว่าไม่ปฏิบัติธรรมไม่ปฏิบัติกรรมฐาน ถ้าเป็นทางบ้านเราก็ขี้เกียจทำการทำงาน ไม่ทำการไม่ทำงาน <coughs> วิสิทธกรรมมันเตสละ <coughs> การงาน แล้วก็ไปนอนไม่รู้จักตื่น <coughs> นอนไปนู่นแหละ ไม่รู้จักตื่น เมื่ออ้างว่ามันหนาว อ้างว่ามันร้อน อ้างว่ามันสายแล้ว <coughs> แต่ตอนนี้ถ้าจะอ้างก็อ้างมันหนาวมาสิบ สิบองศานิดๆเนี่ยหนาว แล้วก็ตื่นสายแล้วก็บอกว่าโอ้สายแล้ว ไม่ทำบุญไม่ตักบาตรแล้วเนี่ย วันนี้ตักบาตรไม่ลุกตักบาตรไม่ลุกหุงข้าวแล้ว ไม่ไปจังหันแล้ววันนี้ <laughs> ไม่ลุกสวดมนต์ไม่ลุกไหว้พระแล้ว <coughs> นอนเป็นงูเหลือมเลย กินแล้วก็นอนเพราะอาศัยว่าโอ้บรรยากาศนี่เย็นดีไม่ต้องไปไหนนอน นอนอย่างเดียว การงานที่พึงทำก็ไม่ได้ทำการงานที่พึงได้พึงถึงก็ไม่ได้ไม่ถึง ก็ขี้เกียจ อันนี้ไม่ดีนะ ให้รักษาจิตใจของตนอย่าให้ไปตามหนาวตามร้อนตามสายบ่ายเย็นเลย มีหน้าที่การงานอันใดก็พึงไปทำให้มันเรียบร้อย เหมือนพวกสร้างมหาวิหารศิษย์สายแข็ง ฝนตกก็ตกไปตกข้างนอกไปทำข้างใน ลุกพุ่นลุกพี่ เพื่อจะสรรสร้างคุณงามความดีไม่ท้อ ไม่ยอมพ่ายแพ้ ให้กับใจของตัวเองที่มันขี้เกียจอยู่แล้วนั้น หรืออย่างน้อยแข็งแรงไม่ได้ก็ทำใจให้เป็นกลาง คำว่าทำใจให้เป็นกลางหรือว่าตัตระ มัชฌะจิตเนี่ยจิตเป็นกลางเนี่ย คือให้จิตตั้งไว้ในทางที่ดีไว้ก่อน แล้วไม่ให้ไปทางความโลภความโกรธความหลง ให้จิตเป็นกลางก็คือไม่ตกไปอยู่ในอำนาจความโลภ ความโกรธความหลง หรือว่าลำเอียงเพราะรักเพราะชังเพราะโกรธเพราะเกลียด หรือเพราะขี้เกียจขี้คร้านอะไร ไม่ตกอยู่ในอำนาจ นิวรณ์ครอบงำ กามฉันทะพยาบาท ถีนมิทะอุทธัจจะกุกุจจะวิจิกิจฉา ไม่ให้อำนาจเหล่านี้มันครอบงำ นิวรณ์ไม่ให้ครอบงำเรียกว่าจิตเป็นกลางใจเป็นธรรม ในพิจารณาโยนิโสมนสิการทุกสิ่งทุกอย่างไปเสียเลยว่า บนโลกนี้ หรือโลกหน้าหรือโลกไหน ให้โยนิโสมนสิการว่าไม่ใช่สัตว์ บุคคลตัวตนเราเขา เป็นเพียงนามธรรมรูปธรรมสังขารขันธ์ ธรรมายตนะธรรมธาตุ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา จะมาว่าว่าเป็นเราของเราก็ไม่ได้ให้ตั้งจิตเป็นกลางไว้อย่างนี้ ในการศึกษาการปฏิบัติธรรม น้อมนำเอามาใส่ใจของตนแบบนี้ นี่บาลีท่านว่าเอาไว้ก็ดี ที่จริงมนุษย์นี้ก็ขี้เกียจเป็นหลักตัวเป็นขนอยู่แล้วไม่อยากลุก ไม่อยากตื่น ทีนี้ไม่อยากลุกไม่อยากตื่นนี้มันไม่ได้ทำลายแต่เวลาเวลามันทำลายสุขภาพ ทำลายความร่าเริง ทำให้ร่างกายของเราอับเฉาเศร้าหมองไปด้วย มันนอนไม่รู้จักตื่น คือนอนพอแล้วแต่ว่าก็ยังไม่พอ การงานที่พึงได้พึงทำ จะสำเร็จก็เลยไม่สำเร็จ ยิ่งทุกวันนี้ข้ออ้างเยอะ ถ้าแบบนี้อ้างเลยเนี่ยโอ้ เสี่ยงโควิด อ้างแล้ว ญาติพี่น้องติดโควิดเวลาไม่อยากไปไหน ดีไม่ดีเอา เอ ที เค มาตรวจ มีขีดเดียวเอาปากกาไปแต้มเป็นสองขีดถ่ายให้เขาเห็น ว่าอันตรายแล้วต้องพักแล้ว ยามคนทวงหนี้ทวงสินหรือว่า ต้องไปชดใช้เขาทำงานให้เขา หรือทำงานไม่เสร็จไม่จบอ้างไปได้หมด ถ้าสมัยพุทธกาลว่าหนาวนักร้อนนักสายแล้วอ้างการงานไม่ทำทุกวันนี้ก็อ้างโควิดเนี่ย <coughs> ไปทำนาทำสวนทำไร่ทำอะไร แม้จะทำอยู่คนเดียวในบ้านก็อ้างได้ มนุษย์เนี่ยชอบอ้างโน่นอ้างนี่อ้างไปเรื่อย เราเรียกว่าอวดอ้าง สองอย่างอวดดีอวดเด่น อวดดังอวดมี อวดจนอวดรวย อวดสวยอวดหล่อ อวดว่าเป็นพระ อวดว่าเป็นโยมอวดไปได้หมดแหละ นี่ก็อ้างเหมือนกัน อ้างว่าหนาวนักร้อนนักสายนักเย็นนัก อ้างว่าป่วยเป็นโควิดบ้างอะไรบ้างอ้างไปได้หมด เรียกว่าอวดอ้าง ฉะนั้นทำไม่ให้อวดอ้างไม่โอ้อวด ท่านไม่ให้อวดโอ้อวด คนสงบ จะไม่โอ้ไม่อวด ถ้าคนไม่สงบจะโอ้อวดอโกทโนเนี่ยอสันตาสิอวิกัตถีเนี่ยไม่โอ้อวดอกุกุโจ ไม่โอ้อวดไม่อวดอ้าง ไม่ก่อความรำคาญ คนขี้เกียจเนี่ยคนก่อความรำคาญให้ผู้อื่นนะ อยู่บ้านก็ก่อความรำคาญให้พ่อให้แม่ คนขี้เกียจเนี่ยคนไม่ขยันนี่ ก่อความรำคาญแล้วยังไม่พอ ยังเที่ยวกู้ยืมเงินเขาเก่งด้วย ขอเงินเก่งขอไม่ได้ที่ลักขโมยเลยทีนี้ พวกขี้เกียจเนี่ย ไปขอไม่ได้ก็ลักก็ขโมยอะไร ก่อความรำคาญให้บ้านให้เรือนให้เพื่อนให้ฝูงให้พี่ให้น้อง ถ้าไปอยู่วัดไหนวัดนั้นก็รำคาญ วัดนั้นก็โกลาหล บ้านนั้นก็โกลาหล คนพวกนี้คนพวกขี้เกียจนี่ ถ้าเป็นของฟรีของแจกแล้วเอาก่อน ถ้าให้หยิบของแล้วหยิบเกิน มากมากมากได้ ฝากของไปทำบุญไม่ได้นะพวกนี้ ฝากของไปทำบุญให้มันเอาก่อน ที่เกียจขี้คลาน ไม่ใส่ใจไม่มีธรรมะไม่มีคุณธรรม ขาดหลักของศีลของธรรม ขาดคุณงามความดีในจิตใจ เนี่ยหลัก ท่านให้แสดงเอาไว้เป็นบาลีวันนี้พูดถึงหนาว มันหนาว อติสีตังอติอุณหังอติสายะมิดังอาหุ อิติวิสถกัมมันเตขีนาอัจเจนติมานเว คนผู้อ้างว่าหนาวนักร้อนนักสายนัก และไม่ทำการทำงาน เวลานั้นก็ล่วงเลยไปโดยเปล่าประโยชน์ สูญเสียชีวิตและจิตใจ อันเกิดมายากแสนยากนี้ ท่านหนึ่งให้รีบให้เร่ง ยิ่งบางคนไม่มีเวลายิ่งต้องเวลายิ่งน้อย ยิ่งต้องรีบตื่นตัวกระฉับกระเฉง ฝึกตัวฝึกตน ฝึกตัวให้คนอื่นดูไม่ใช่ไปเที่ยวดูแต่คนอื่น ทำงานให้คล่องเนื้อคล่องตัว เนี่ย ถ้าเป็นฝ่ายพระฝ่ายปฏิบัติเขาเรียกว่าปล่อยวันเวลาได้อ้างโน่นอ้างนี่ เขาว่าโน่นนี่นั่นนั่นนี่โน่น ก็เลยไม่เป็นอันทำอะไร หมดไปวันหนึ่งวันหนึ่ง หมดเวลาไปเรื่อยๆ เวลาก็กลืนกินชีวิตของตนไป ที่เสียแล้วเอาคืนไม่ได้คือเวลาวารีเนี่ย เสียแล้วเอาคืนได้ที่ไหนเวลาวารีเนี่ย นั่งไปนั่งมาพูดไปพูดมาก็แก่ไปเลยอาตมาเนี่ย <laughs> แป๊บเดียว จะเข้าสู่ปัจฉิมวัยแล้ว ห้าสิบขึ้นเนี่ยปัจฉิมวัยแล้ว เวลามันกลืนกินชีวิตเนี่ย ดีนะยังได้บวชดีนะยังได้ปฏิบัติดีนะที่ยังได้ สร้างพระธาตุจอมผาถนนบุดาโรดสร้างวัดสิบวัด แล้วก็ยังมี เขตอภัยทานนาบุญอีก ดีนะที่ดังสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพาน พระนอนปางปรินิพพาน ดูแลป่าเขาเป็นจำนวนเยอะแยะ ปลูกป่าปลูกต้นไม้ปลูกศีลปลูกธรรมปลูกชีวิตจิตใจ ปลูกฝังคุณธรรมและคุณงามความดี ห้าสิบปีที่เกิดมาก็เป็นประโยชน์ ไม่งั้นก็ จมอยู่กับกองมูดกองคูด จมอยู่กับสิ่งที่ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขา เป็นรูปธรรมนามธรรมสังขารขันธ์ เป็นธรรมายตนะธรรมธาตุ เป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดดับ จมอยู่กับของที่ว่านี้ สาระน้อยแต่จมอยู่กับมันมาก คุณประโยชน์น้อยแต่ใช้เวลา อยู่กับมันมากเกินไปโดยลืมงาน ที่เรียกว่าธรรม งานทางธรรมงานทางด้านจิตใจ งานทางประโยชน์ งานที่เป็นประโยชน์ตน งานที่เป็นประโยชน์ผู้อื่นงานที่เป็นประโยชน์สูงสุด งานทานศีลภาวนานี่แหละ เป็นอริยมรรคอริยผล สู่อริยมรรคอริยผลนี่แหละ ถ้าจิตใจเราพินิจพิจารณาได้ ตามทางที่ท่านแสดงไว้ ก็เป็นทางแห่งมรรคผลพระนิพพาน หรืออาจเป็นทางแห่งมรรคผลพระนิพพาน ที่จะส่องให้ถึงทางถึงธรรมอันนั้น เนี่ยบรรยากาศเช่นนี้ก็เลยนำมาพูด อย่าได้อ้างนะมันหนาวแล้วไม่ไปวัดไม่ได้ทำบุญไม่ไป โน่นไม่ไปนี่ อย่าได้อ้างนะว่าไม่สวดมนต์ไหว้พระนั่งภาวนา อย่าได้อ้างลืมหน้าที่ของความเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นคนเป็นข้าราชการเป็นพระเป็นเณรเป็นเถรเป็นชี อย่าได้อ้างนู่นอ้างนี่แต่ปากก็กินอยู่เหมือนเดิม อยากอยู่เหมือนเดิมต้องการอยู่เหมือนเดิมโหยหาอยู่เหมือนเดิม แต่ไม่ทำในสิ่งที่ควรทำ แต่ฝนมันจะตกแบบนี้ไปทั้งชาติเราก็ต้องทำอะไรกันอยู่ดีนั่นแหละ มันจะหนาวแค่ไหนคนที่อยู่ขั้วโลกเหนือก็ต้องทำงานอยู่งั้น มันจะร้อนแค่ไหนในแอฟริกันแอฟริกาทางโน้นก็ต้องทำงานอยู่งั้น เพราะมันจะอากาศพอดีพอดีก็ต้องทำงานอยู่งั้น ถ้ามันเป็นงานที่พึงทำ และไม่เป็นภัยต่อร่างกายมากจนเกินไป เราก็ต้องมีมัชฌิมาปฏิปทาว่าควรจะแค่ไหนอย่างไร ควรจะต้องวางจิตเป็นกลาง ในสายงานนั้นๆให้สำเร็จผลสำเร็จประโยชน์ ทั้งทางโลกและก็ทางธรรม นี่ผู้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันเป็นคติธรรม น้อมนำมาเตือนตน โดยยกภาษิตที่พึงจำได้ จำได้ตั้งแต่เป็นเณรเนาะ <laughs> เป็นเณรนี่มันต้องมันต้องอุ้มบาตรให้ครูบาอาจารย์ทุกวัน เป็นเณรต้องคอยประเคนของทุกวัน ตื่นสายไม่ได้นะ นี่เหมือนเณรทุกวันนี้ตื่นสาย เณรแต่เก่าแต่ก่อนก็ตื่นเช้าเด็กวัดแต่เก่าแต่ก่อนนั้นตื่นเช้าเด็กวัดทุกวันนี้ตื่นสาย นั่นกระฉับกระเฉงถึงได้เรียนจบ ถึงได้มาเป็นครูเป็นอาจารย์นำเขานี่ก็เพราะว่าได้ฝึกตนมา ถ้าไม่ได้ฝึกตนมาใครเขาจะเชื่อ ใครเขาจะเลื่อมใสต้องฝึกตนมา แต่ก่อนเป็นเณรเป็นนั่งฟังเทศองค์ พระแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนตั้งแต่เป็นเณร ตั้งแต่ยังไม่บวชพระนะนั่งฟังท่านอย่างนั้น นั่งฟังท่าน นั่งฟังเทศฟังธรรมท่าน นั่นแหละ ความใส่ใจ เรียนหนังสือก็เรียนเหมือนเพื่อนเรียนแต่เพื่อนเขาไม่ไปฟังเทศ เพื่อนเขาไม่ไปฟังธรรมเขาว่าเสียเวลา ไปฟังทำไมหลวงตาบัวเขาว่า ไปฟังเจ้าคุณสมเด็จนู่น เขาไม่เหมือนเราเราชอบแบบนั้นนะ มันก็ต่างกันไป แต่เราก็ตื่นเช้ากว่าเขา ถึงเวลาก็ไปฟังเทศ องค์หลวงตาที่สวนแสงธรรม ตั้งแต่คนสิบยี่สิบคนสามสิบคน มีอยู่แค่นั้นแหละ ตั้งหลายปี ท่านก็สงเคราะห์ด้วยศีลด้วยธรรม นี่ถ้าเราขี้เกียจอ้างโน่นอ้างนี่ เวลาน้ำท่วมเนี่ย ท่านก็สอน อย่าถอยนะเดี๋ยวหลวงตาจะพาลุยท่านว่า พ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัวน้ำท่วม แม่ก็แก่แม่ศรีประภัยข้องกำนวนการไปก็ยาก ไม่ต้องถอยนะหลวงตาจะพาลุยให้มาทำบุญทำทานเหมือนเดิมท่านว่า เออ ท่านไม่ได้สอนให้ท้อให้ถอยว่าน้ำท่วมสวนแสงธรรมสมัยนั้น ว่าไม่ต้องไปทำบุญท่านก็ไม่ได้บอกว่าอย่ามานะน้ำท่วม มาหลวงตาจะพาลุยท่านว่า อันนี้คือนิสัยของปราชญ์ นิสัยของบัณฑิต ไม่ได้คิดขี้เกียจขี้คร้าน ไม่ได้คิดอีล่อยปล่อยแอท้อแท้ท้อถอย ไม่นั่ง จมกับความทุกข์ที่คนเขาเหยียดหยามหรอกบัณฑิตผู้ฉลาด ไม่ปล่อยให้ความดีไปกับสายน้ำสายลม ยึดมาเป็นสิ่งที่ดีไว้กับตนของตน โดยเฉพาะนักปฏิบัติธรรมกรรมฐานเนี่ยท่านเด็ดดีนัก เด็ดเดี่ยวดีนัก ใจท่านแกร่งท่านแรงดีนัก เนี่ยพูดให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง เมื่อเราได้คิดได้ฟังท่านก็เออเออนะ สิ่งที่ท่านพูดนี่มันถูกเยง เออสิ่งเออนะสิ่งที่ท่านสอนท่านอะไรเนี่ย ท่านว่ามามันใช่จริงๆ มันถูกต้องมันดี ที่สุดเลยที่เราได้ยินได้ฟัง คำสอนแบบนี้ที่ทวนความรู้สึกทวนความขี้เกียจขี้คร้านของเรา ไม่งั้นคนทั้งโลกนี้ถ้าไม่มีธรรมะเหล่านี้มาตักมาเตือน มันจะขี้เกียจไปหมดเลย มีทรัพย์เท่าไหร่ก็หมด พ่อแม่หามาเท่าไหร่ก็หมดหมดเพราะความขี้เกียจหมดเพราะการพนันหมดเพราะการใช้จ่าย ให้มีมากเท่าไหร่ก็หมด เคยเห็นไหมคนบางคนใช้สมบัติของพ่อของแม่ คือทำงานไม่เป็น หมดจริงๆ สุดท้ายหมดแล้วก็มานั่งคิดใหม่หรือบางคนมี มีมากเหมือนนักมวยนักอะไรที่เขามีกัน สุดท้ายตายจะเผาไม่มีเงินซื้อโลงเลย สุดท้ายดูสิคนดังๆระดับโลกเลย หมดได้ยังไง เงินกองเท่ากุฏินี้ยังได้เลย ถ้าเบิกมาเป็นแบงค์เป็นแบงค์บันเนี่ยยังหมด หมดเพราะความสุรุ่ยสุร่ายใช้จ่ายเกินตัว และหมดเพราะความขี้เกียจขี้คร้านที่จะรักษาทรัพย์ หมดเพราะความไม่รู้จักเติมหาในสิ่งที่ดีขนาดทรัพย์ยังหมดความดีก็ยิ่งหมด ความดีหมดก่อนทรัพย์นั่นแหละทรัพย์ถึงหมด ถ้ามีความดีอยู่ทรัพย์ไม่หมด เพราะความดีคือสติ คือไม่อ้างนู่นอ้างนี่ ไม่อ้างว่าหนาวนักร้อนนักสายนักบ่ายนักเย็นนักแล้วไม่ทำการทำงาน นอนอย่างเดียวคิดว่า ทรัพย์นี่จะทำตัวเองมีความสุขไปกับทรัพย์ไปกับศีล เพื่อจะไปปรนเปรอตัวเองให้เต็มที่มากที่สุด ที่คนอื่นไม่มีอย่างตนสุดท้ายก็หมด เนี่ยคนระดับโลกเลยยังหมดนะ นี่ผู้ท่านทั้งหลายได้ฟังว่าโดยเฉพาะนักปฏิบัติธรรมกรรมฐาน อย่าอ้างแล้วก็ไม่ทำกรรมฐานสละการงานทางด้านจิตใจ นอนอากาศดีงี้นอนดีกว่า อันนี้ก็ไม่ถูกนะให้ทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ตื่นขึ้นมาลุกขึ้นมา ทำการงานทำบุญทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา ไม่ได้อย่างหนึ่งก็ได้อย่างหนึ่งไม่ได้น้อยก็ได้มาก ต้องได้ทำต้องได้ธรรมะ พูดสองอย่างต้องได้ทำต้องได้ทำทำอันหนึ่งคือทอทหารสละอำทำอันหนึ่งก็คือธรรมะ ต้องได้ทำต้องได้ทำในแต่ละวัน ต้องเป็นแบบนี้นะถึงจะดี นี่พุทธทั้งหลายได้ฟัง